สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บอกเลยว่าเทพไม้ด่างนะครับ มีไม้ด่างนะครับ ตัวที่มันแรจริง ๆนะครับ บอกเลยเป็นไม้หายากแล้วก็เป็นไม้ที่สวยมากนะครับ มาแบ่งปันให้กับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ ให้กับ FC นะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ บอกเลยนะ มีเพียงแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ แอดไลน์นะครับ มาทางหาเทพไม้ด่างได้เลยนะครับ บอกเลยนะว่าช้าหมดอดนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าต้นนั้นมันคือต้นอะไรนะครับ ต้นนั้นก็คือแก้วสารพัดนึกด่างนั่นเองคือบอกเลยนะครับว่าสวยมาก สวยจริงๆนะครับ สวยจนแบบโอ้โหอยากให้ FC นะครับมา F ไปนะครับ เพื่อเป็นคอลเลกชันไม้ด่างแสนเลิศนะแสนเลิศเลยนะ บอกย้ำเลยนะครับว่ามีเพียงแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่แบบโอ้โหช้านะครับ แล้วไม่ทันนะ เราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่รับรองนะครับ รับประกันนะครับว่าถ้าเรามีไม้ตัวเด็ดตัวดีตัวด่างแบบสวยๆแบบนี้ เราจะนำมาแบ่งปันให้กับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ แล้วก็จากกับ FC นะครับ ที่ติดตามเราเนาะที่ชมเรานะครับ ได้มาซื้อมา F มาเก็บไว้ไปเป็นคอลเลกชันกันนะครับ ต้องบอกเลยถ้าใครพลาดจะต้องเสียดายจริง ๆ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับนะสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็แอดไลน์มานะครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่มุมจอแล้ว แอดไลน์มาหาเทพไม้ด่างได้เลย หรือกลัวไม่ทันโทรมาครับ โทรมาปิดก่อนแล้วเราก็แอดไลน์คุยรายละเอียดการชำระเงินกันเนาะนะครับนะโอ้โหบอกเลย ไม่อยากให้ใครพลาดจริง ๆนะครับนะแต่ถึงจะพลาดจากไม้ด่างนะครับ แต่บอกเลยว่าจะไม่พลาดที่จะได้รับความรักจากเทพไม้ด่างแน่นอนทุกคนหันนะอย่าหยอดก่อนจากเป็นไง หยอดกันก่อนจากนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ